การเลือกอุปกรณ์การถ่ายนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่ควรมีเพื่อเพิ่มคุณภาพงาน มาดูที่อุปกรณ์สำหรับการถ่ายก่อนนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะคะ ก็จะมีกล้องที่เป็นกล้อง DSLR นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระดับมืออาชีพนะคะ หรือใครที่ต้องการคุณภาพไฟล์งานที่ มีคุณภาพแล้วก็เอาไปใช้งานต่อได้ ก็จะใช้เป็นกล้อง DSLR นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง อันนี้คือกล้อง DSLR มีน้ำหนักหน่อย ไม่เหมาะสำหรับออกไปเดิน walk คือการใช้งานของเราอาจจะอยู่กับในสถานที่ที่เป็นการถ่ายทำ เวลาเราถ่ายเนี่ยก็คือจะต้องมีขาตั้งกล้องนะคะ เพื่อไม่ให้ภาพของเราเนี่ยมันสั่นการถ่าย walk นะคะ หรือไปสถานที่ที่มีคนจำนวนมากเนี่ย เราก็อาจจะใช้เป็นกล้อง mirrorless นะคะ หรือว่ากล้อง compact ที่มีขนาดเล็กแล้วก็เบาลงนะคะ อันนี้ เหมาะกับงานที่ทำงาน บุคคลจำนวนน้อยๆนะคะ หรือว่าเป็นเราทำด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ ใช้กล้องขนาดเล็กลงนะคะ ซึ่งคุณภาพไฟล์งานก็ ไม่แพ้กับกล้อง DSLR เลยนะคะ ในกล้อง mirrorless เนี่ยเราก็อาจจะใช้ขาตั้งกล้องที่มันเล็กลงได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อเข้าไปนะคะ ส่วนตัวกล้องตัวนี้แล้วเนี่ย มันมีประสิทธิภาพในการที่ลดการสั่นของภาพอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเราใช้ตัวนี้เข้าไปอีกก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสั่นของภาพได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงเวลาที่เราเอาออกไปถ่ายเนี่ยก็จะถนัดมือกว่า อันนี้ก็จะเป็น Osmo นะคะ จะเป็นกล้องที่ขนาดเล็กนะคะ เหมาะสำหรับ พกพาเลยนะคะ ก็ง่ายๆใส่กระเป๋าเลยก็ได้นะคะ นี้ก็จะเป็นกล้องDJI Osmo นะคะ Osmo Pocket 2 นะคะอันนี้ ก็จะมีขนาดที่เล็กนะคะ แล้วก็คุณภาพงานหรือว่าคุณภาพไฟล์งานเนี่ยก็ดีเหมือนกันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะคะ ถ้าแบบนี้เนี่ยเราก็อาจจะไปในสถานที่ที่มีคนที่เยอะๆ เราไม่กล้าที่เราจะออกเอากล้องออกมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยใช้เป็นตัวเล็กๆก็จะเหมาะกว่า ต่อมานะคะก็จะเป็นกล้องมือถือนะคะ กล้องมือถือก็สะดวกนะคะ โดยที่เวลาเราถ่ายเสร็จนะคะ เราก็ไม่ต้องโอนถ่ายโอนไฟล์ใดๆนะคะ เราก็สามารถเอามาตัดต่อในมือถือได้เลยนะคะ ถ้าเป็น DSLR mirrorless หรือว่า Pocket เนี่ยเราก็ต้องถ่ายโอนเข้ามือถือเพื่อใช้ในการตัดต่ออีกที อันนี้คือการเลือกอุปกรณ์สำหรับการถ่ายทำ ถ้าแนะนำสำหรับเจ้าของกิจการที่จะทำการรีวิวสินค้า หรือต้องการรีวิวผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยใช้เป็นกล้อง mirrorless ก็ได้นะคะ ที่มีขาตั้งกล้อง หรือเป็นกล้อง DSLR ที่มีขาตั้งกล้อง แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้มือถือก็ได้นะคะ เพราะมือถือสมัยนี้ก็คือคุณภาพดีมาก มันสามารถกันสั่นได้ อย่างโทรศัพท์นะคะ Samsung รุ่นนี้นะคะ Samsung Galaxy นะคะ S10 Plus บวกเงี้ย ก็สามารถกันสั่นได้ดีเลยนะคะ ก็ลองไปหาดูลองดูรีวิวนะคะ แล้วก็เลือกเครื่องมืออุปกรณ์การถ่ายที่เหมาะสมกับงานของเรา ต่อมานะคะเป็นการเลือกอุปกรณ์เสริมที่ควรมีนะคะ เพื่อ งานที่มีคุณภาพนะคะ อุปกรณ์เสริมโรนินนะคะที่ใช้ในการถ่ายงานที่ต้องการการเคลื่อนที่หรือการถ่ายที่แบบว่ามีการขยับเขยื้อนถ่ายแบบที่ต้องเคลื่อนที่ไวๆเคลื่อนที่เดินไปอะไรเงี้ยก็จะมีโรนินนะคะ อันนี้พวก มืออาชีพนะคะก็จะใช้กันนะคะ มีไมค์สำหรับการเก็บเสียง เวลาเราถ่ายออกมาแล้วเสียงจะได้คุณภาพ ถ้าเราไม่มีไมค์เนี่ยเสียงมันก็จะเข้าในตัวกล้องของเรา ซึ่งกล้องของเราเนี่ยเก็บเสียงได้ไม่มีคุณภาพพอ ไมค์นะคะ ไมค์ที่แนะนำนะคะ คุณภาพดีนะคะ ก็เป็นไมค์โลอันนี้ก็จะเป็นไมค์ที่ใช้กับพวกกล้อง mirrorless นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไมค์ที่ใช้กับกล้อง DSLR นะคะ เมมนะคะ Memory Card นะคะ ที่เราจะต้องเตรียมไว้นะคะสำหรับการถ่ายวิดีโอจำนวนเมมนะคะ เราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมด้วย ถ้าเราใช้คุณภาพไฟล์งานสูงเนี้ยเราก็ต้องใช้เมมที่มันมีการเก็บที่เยอะหน่อยนะคะ ชาร์จแบตนะคะ ต้องมีการเตรียมแบตกล้องนะคะ มีการเตรียมแบตสำรองเอาไว้ด้วยสำหรับการถ่ายทำงาน โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาบทแรกนะคะ เป็นเรื่องของการเลือกอุปกรณ์สำหรับการถ่ายทำรวมถึงอุปกรณ์เสริมนะคะ ที่ช่วยส่งเสริมคุณภาพงานของเราให้มีคุณภาพนะคะ